ขอแสดงความยินดี ตู่ จารุศิริ นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ประกาศข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 13 ปี เชื่อว่าหลายคนคงนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับ ตู่ จารุศิริ ภูวนัย ลูกสาวอดีตพระเอกรุ่นใหญ่ นาท ภูวนัย โดย ตู่ จารุศิริ มีผลงานอย่างมากมายทางหน้าจอทีวี และก่อนหน้านี้ทางด้าน ตู่ จารุศิริ ภูวนัย ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 13 ปี แต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ล่าสุดทางด้านตู่ จารุศิริประกาศข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว โดยตู่ จารุศิริได้โพสต์ว่า ในที่สุดพ่อชานที่ห่วงลูกสาวก็จิ้มฤกษ์มา 7ธค.และก็ได้มีการถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ทางด้านตู่ จารุศิริได้ออกมาอวดภาพความน่ารักถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่ม และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าอายุห่างกัน 13 ปีระยะทางห่างกัน 686 กิโลแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ ซุปเปอร์บีซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ